อเชิญท่านพบกับรายการ แสงธรรมยามเย็น ดำเนินรายการโดย พระไกรสมุทร ศิริสาโร ขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้ ณ บัดนี้ค่ะ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลส ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอเจริญพรนะ จิแม่พามทุกคนทุกท่าน เนี่ยวันนี้วันที่ 24 มิถุนายน 2565 ทำการบันทึกเสียงจากวัดป่าสุขสวัสดิ์อุดมธรรมบ้านบะฮี อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ช่วงนี้ก็อากาศยังร้อนอยู่นะ รอฝน ชาวนาก็รอน้ำ ทำนา แต่ละคนก็อยู่ด้วยความหวังอยู่ด้วยการรอคอย ชีวิตนิยมนะอาศัย
ธรรมครับญาติธรรมทุกท่าน เนื่องจาก